หรือว่านี่จะคือจุดจบของตัวตลกพันเลียวบากี้ ตัวตลกพันเลียวบากี้ครนี้จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่อาจารย์โอดะหลงรักมากที่สุดแล้ว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
เพราะว่าตัวละครนี้ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในวันพีซซีซั่นแรกๆเลย ซึ่งผมจัดได้เลยว่าบากี้เป็น last boss ตัวแรกที่ลูฟี่เจอนะ จากนั้นตัวละครนี้ก็ได้มีบทบาทเข้ามาต่อเรื่อยๆในแต่ละภาค แต่อาจจะไม่เยอะแต่ก็ถือว่าตัวละครนี้ก็ยังอยู่รอดตั้งแต่วันพีซซีซั่นแรกยันณปัจจุบัน ตอนนี้เป็นตัวละครที่พัฒนามาไกลมาก จนกลายมาเป็นสี่จักรพรรดิในที่สุด ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาย้อนความก่อนจะถึงจุดจบของบากี้กันนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่เผยว่าชะตากรรมของบากี้เป็นยังไงบ้างแล้ว หลังจากที่โดนตายเหี่ยวกับครอคโคไดกระทืบจนไม่เหลือชิ้นดีนะ ที่โดนตายโดนตายเหี่ยวกับครอคโคไดไม่เหลือชิ้น เป็นคนที่กินผลปีศาจคนแรกที่สู้กับลูฟี่เลยนะ ผมจัดว่า เดี๋ยวก็โชคดีเดี๋ยวก็โชคร้ายนะพี่คนนี้ แต่ตอนแรกๆน่าจะโชคร้ายมากกว่า
สิถ้าบอกว่ารู้ก็รู้หรอกนะ แต่จะว่าไม่รู้ก็ไม่รู้อะ
พูดอะไรเนี่ย บ้าเปล่าเนี่ย
แกว่าฉันบ้าเหรอ
หลังจากที่ได้เข้าปะทะกับลูฟี่ก็โดนนามิแม่งขโมยเงินทอง โดนลูฟี่อัดจนปลิว จนกลายมาเป็นเด็กครึ่งท่อนเหลือแต่หัวกับรองเท้า ส่วนลำตัวโดนนามิรัดเอาไว้ก่อนที่จะโดนลูฟี่อัดปลิวไป น่าสงสารเขาจริงๆกู จากนั้นเราจะได้เห็นการผจญภัยของบากี้ตัวจิ๋วที่แม่งโคตรจะรันทดเลย แต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนคนหนึ่งที่ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ แต่ผมก็ลืมไปแล้วนะว่ามันชื่ออะไรอะไอตัวเล็กๆ แต่ความพยายามของเขาก็ไม่เคยลดละที่จะประหารลูฟี่ ซึ่งบากี้ก็เกือบจะประหารลูฟี่ได้อยู่แล้ว ที่โลกทาวแต่ก็ได้มี skill พระเอกช่วยแม่งเอาไว้อีกแล้วแหม
โหยหาความรักความเมตตา
หลังจากนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นบากี้อีกเลย มาโผล่อีกทีก็อยู่ในคุกอิมเพลดาวแล้ว เหตุเกิดก็จากบากี้นี่แหละ ได้ไปหาสมบัติตามเกาะต่างๆ แล้วดันไปเจอกับแจ็คพอตนั่นก็คือกองทัพเรือ
Surprise, motherfucker.
แต่ด้วยความโชคร้ายก็ยังความโชคดีอยู่ เพราะว่าตอนนั้นลูฟี่ก็ได้เข้าไปช่วยเอสพอดี ในคุกอิมเพลดาว ทำให้สองคนนี้ได้ร่วมมือกันจนสามารถออกมาได้ และบากี้ก็ได้มีส่วนร่วมในศึกสงครามมารินฟอร์ดอีกด้วย เป็นตอนที่ทุกคนได้รู้ว่าบากี้เคยเป็นลูกเรือของราชาโจรสลัด และเป็นเพื่อนกับสี่จักรพรรดิอย่างแชงคูส ในศึกนี้ก็เหมือนไม่ได้มาทำอะไรสักเท่าไหร่นะบากี้อ่ะเหมือนจะมาเพื่อด่าแชงคูสโชว์ลูกน้องซะมากกว่า แถมยังโดนแชงคูสจอมเหลี่ยมหลอกอีก
ที่จริงฉันมีแผนที่สมบัติที่อยากจะให้นายด้วยนะ
พัฒนามาไกลจริงชายคนนี้ พอจบสงครามมารินฟอร์ด บากี้ก็ได้ถูกรัฐบาลเชิญให้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัด เพราะด้วยบารมีที่มีลูกน้องสุดยอดที่สุดจะอวยที่มาจากในคุกอิมเพียลดาวแล้ว หลังจากที่ได้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัด บากี้ก็ได้ตั้งองค์กรลับบนเกาะแห่งหนึ่งที่มีชื่อกลุ่มว่าคอสกิล เดี๋ยวซื้อสิ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ไอองค์กรเนี่ยที่จริงแล้วอะคอสกิลอะตาเหี่ยวกับคอโคไดได้เป็นก่อตั้งขึ้นมา แต่ว่าบากี้มันแค่ไปเสือกไปร่วมงานด้วยเฉยๆ พอกองทัพเรือได้ยกเลิกระบบเจ็ดเทพโจรสลัด บากี้ก็ได้ถูกกองทัพเรือตามล่า ส่วนบากี้พี่แกเราก็โคตรจะหัวร้อนเลย เพราะว่าพี่แกได้หาเงินจากองค์กรคอสกิลอยู่ แต่ก็ยังดีที่ตาเหี่ยวกับคอโคไดมาช่วยไว้ทัน หมายถึงมาช่วยองค์กรนะครับ แล้วเหมือนจะมาทวงหนี้บากี้ซะด้วยแหละ จากนั้นด้วยความอวยของลูกน้องบากี้ก็ได้โปสเตอร์ขององค์กรคอสกิลมา ซึ่งโปสเตอร์นั้นในรูปของบากี้ก็ได้ทำเหมือนบากี้เป็นประธานเลย เลยทำให้เข้าใจผิดว่าบากี้ได้กลายเป็นประธานของคอสกิลซะงั้น
กัน
เผลอทำให้ประธานออกมาดูเท่สุดๆไปซะแล้ว
Surprise, motherfucker. พวกเราแจกจ่ายไป
ทั่วโลกเรียบร้อยแล้วครับ
จากที่กองทัพเรือได้กลายเป็นผู้ล่าโจรสลัดตอนนี้ได้กลายเป็นผู้ถูกล่าเอง องค์กรคอสกิลได้ตั้งค่าหัวให้กับกองทัพเรือ ถูกจัดว่าเป็นภัยคุกคามระดับรัฐบาลโลกและกองทัพเรือ ได้ตั้งให้บากี้เป็นซีจักรพรรดิคนใหม่ ที่มีค่าหัวถึง สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านเบลี และลูกน้องตาเหี่ยวมีฮอก สามพันห้าร้อยเก้าสิบ ล้านเบลี และคอโคได หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านเบลี แต่เหมือนตาเหี่ยวกับคอโคไดจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่บากี้อยู่ๆก็ได้เป็นประธานกลุ่มคอสกิล เลยโดนกระทืบตามระเบียบ ซึ่งตอนนั้นตาเหี่ยวก็ยอมให้บากี้เป็นหัวหน้าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะได้เป็นเครื่องมือหรือหุ่นเชิดที่จะทิ้งตอนไหนก็ได้ และความซวยของบากี้ก็ไม่หยุดแค่นั้น ลูกน้องบากี้ทั้งหลายมันก็อวยบากี้เกิน ได้ทำเรือของกลุ่มคอสกิลกลายเป็นรูปหน้าบากี้อีกแล้ว เลยทำให้ตาเหี่ยวกับคอโคไดไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยถูกกระทืบอย่างหนักล็อกมือล็อกขาไว้ไม่ให้ไปไหนทั้งสิ้น แต่แล้วบากี้ก็ทนไม่ไหวกับเรื่องอย่างนี้แล้ว เลยประกาศออกไปว่าเขาก็จะออกไปตามหาวันพีซเหมือนกัน อยากเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกับคนอื่นๆ
ถ้าอย่างนั้นฉันเอง ก็อยากเป็นราชาโจรสลัดเหมือนกัน
เลยทำให้ลูกน้องของบากี้ทั้งหมดมีไฟร้องเฮ้เฮ้เฮ้ไม่น่าใช่ จากนั้นชะตาของท่านบากี้ก็เป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกับเหตุการณ์นี้บ้าง แต่ตอนนี้ผมคิดว่าบากี้น่าจะยังไม่ตายนะฮะ แล้วแต่อารมณ์ของไอ้สองคนนี้ด้วยแหละ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้บากี้นะครับผม